ในที่สุดยาฆ่ามะเร็งก็มาถึง แชร์คลิปนี้ให้เป็นวิทยาทานกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอดักคอองค์การเภสัชกรรมที่มีหน้าที่ส่งเสริมศึกษาวิจัย วิเคราะห์ยา รวมไปถึงซื้อขายแลกเปลี่ยนยาและเวชภัณฑ์ ตลอดจนกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าใครจะมาเป็นเจ้ากระทรวง อย่า delay หากยานี้จะต้องมาเมืองไทยจริงๆ เพราะนั่นจะส่งผลถึงคนไทยที่ตายด้วยโรคมะเร็งกันเกือบทุกวัน ผมอยากให้ท่านเอาสิ่งนี้เป็นผลงานโบแดงว่าท่านนำเข้ามันเมื่อมันพร้อม ในราคาที่เป็นธรรม และช่วยชีวิตคนไทยได้อย่างทันท่วงที ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนวัคซีนโควิดที่ถูก delay ไปนาน โดยล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ในโรงพยาบาลชั้นนำในสหรัฐอเมริกา ได้พัฒนายาฆ่ามะเร็งที่ฆ่าก้อนมะเร็งด้วยเคมีบำบัดแบบมุ่งเป้า ยาตัวนี้ได้มีการศึกษาวิจัยมาร่วม 20 ปี และมันสามารถฆ่าเชื้อมะเร็งได้ถึง 70 ชนิด Imagine 70 ชนิด เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งสมอง มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และมะเร็งผิวหนังเป็นต้น นั่นคือความหวังใช่ไหมครับ ว่าคนที่ท่านรักจะอยู่กับท่านอีกยาวนาน ยาดังกล่าวมีชื่อว่า AOH 1996 ที่มาของชื่อยาถูกตั้งชื่อตามเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งในปี 2006 แอนนา โอลิเวีย ฮีลีย์ ซึ่งพ่อแม่ของเด็กคนนี้คือหัวหน้าทีม research ซึ่งไม่สามารถช่วยชีวิตของลูกสาวตัวเองได้ทันเวลา ยาตัวนี้ถูกพัฒนาขึ้นในโรงพยาบาลโฮปซึ่งเป็นองค์กรวิจัยและรักษาโรคมะเร็งที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา และยาตัวนี้มันจะถูกพุ่งเป้าหมายไปที่โปรตีนที่เรียกว่า PCNA ซึ่งมีอยู่ในเซลล์ทั้งหมดในร่างกาย และเกี่ยวข้องกับแบบจำลองของ DNA ในการรักษามะเร็งแบบเก่าๆ เซลล์ที่ดีจะถูกทำลายไป แต่นี่คือสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ว่ายานี้จะไม่ทำลายเซลล์ที่ดี ผลวิจัยของยาตัวนี้ได้ข้อสรุปที่ดีกับสัตว์ และกำลังเริ่มทดลองกับมนุษย์เท่านั้น แต่มีแนวโน้มที่ดีมากๆที่จะนำมาใช้กับมนุษย์ในเร็วๆนี้ แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนปัญหามันอยู่ตรงนี้ จากข้อมูลกองทุนวิจัยมะเร็งโลก เรามีผู้ป่วยโรคมะเร็งในโลกนี้อยู่ประมาณถึง 18 ล้านรายในปี 2563 และมูลค่าตลาดของยาต้านมะเร็งในปี 2565 มีมูลค่าถึง 2 แสนล้านเหรียญแปลเป็นบาทเหรอครับ 7 ล้านล้านบาทครับ และคาดว่ามูลค่าตลาดนี้กำลังสูงขึ้นไปตามการใช้ชีวิตของมนุษย์จาก 2 แสนล้านเหรียญจะกลายเป็น 4 แสนล้านเหรียญภายในปี 2575 นั่นหมายความว่าตลาดนี้จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ตามผู้ป่วยมะเร็งที่มีมากขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับ แต่ถ้ายานี้ถูกนำมาใช้จำนวนผู้ป่วยมะเร็งอาจจะลดลงอย่างมาก คุณคิดว่าบริษัทยาจะพอใจกับเรื่องนี้ไหมครับ พี่น้องช่วยคอมเมนต์ตัดภาพกลับมาประเทศเรา อุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์ในประเทศไทยมีมูลค่าประมาณปีละ 2.4 แสนล้าน ซึ่งมีการผลิตในไทยเพียง 30% และนำเข้าอีก 70% และรัฐบาลก็มักจะบอกว่าเป็นโอกาสของ MSME หรือ SME ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมยา แต่เดี๋ยวก่อนการผลิตในประเทศไทย 30% มีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศถึง 90% นั่นคือสิ่งที่เขาลืมบอก ส่วนการผลิต 30% นั้นก็แบ่งเป็น 2 ส่วนครับ ผลิตโดยองค์การเภสัชกรรม 50% และอีก 50% เป็นบริษัทเอกชนในประเทศ ซึ่งเน้นไปที่ 8 ยักษ์ใหญ่ ตอนนี้พอ get idea ได้หรือยังครับ ใครเป็นใครในอุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์ ต่ออีกนิดนะครับ ช่องทางการขายยาในประเทศไทย 60% ไปสู่โรงพยาบาลของรัฐ 20% โรงพยาบาลเอกชน ส่วนอีก 20% กระจายไปตามร้านขายยาทั่วประเทศ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 25,000 กว่าแห่ง กระจายอยู่ในกทม 25% และอีก 75% อยู่ในต่างจังหวัด ผมจะจบคลิปนี้ด้วยอีกหนึ่งคำถาม หากยานี้มีข้อสรุปในมนุษย์ที่ดี มันจะถูกนำมาใช้ในประเทศไทยได้เร็วแค่ไหน มันจะเป็นเหมือนยาฟาวิพิราเวีย หรือเป็นวัคซีนโควิดที่ถูก delay และทำให้คนไทยตายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีข้อสรุปทางผลประโยชน์ที่ลงตัวระหว่างผู้มีอำนาจเหมือนสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ดีหรือไม่ And that's One Minute with Ram. See you next time.